ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ້ຈ້າ. ນີ້ອ້ນກະເອົານ້ອງໃບບຸນນອນພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເພິ່ນຊິນອນກະໃຊ້ເວລາເຫິງເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກເອົາກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າແລ້ວກະເອົາໄປນັ່ງຫຼິ້ນ ນັ່ງຫຼິ້ນແລ້ວເອົາມานอนເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນາງກະຢາກນອນຍາກແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າອັນນັ້ນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ອູ່ທີ່ອ້ນເພິ່ນເອົາໃຫ້ ອ້ນກະຊິມາຕອບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. <coughs> ອັນນັ້ນເພິ່ນນອນແລ້ວເພິ່ນດີ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນນອນແລ້ວເພິ່ນດີ້ນ ກະເລີຍບໍ່ໄດ້ເອົານອນ. ທີ່ຈິງນະກະຢູ່ໃນຫ້ອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ຈິງນະບໍ່ໄດ້ເອົາໄປໃສດອກພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນເອົາໃຫ້ເຮົາແລ້ວກະຢູ່ໃນຫ້ອງແຫຼະ ເພາະວ່ານາງນະບໍ່ລຶ້ງນອນອູ່ ນາງນະລຶ້ງນອນແບບຊີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເວລາເພິ່ນນອນອູ່ແລ້ວເພິ່ນດີ້ນ ເວລາເພິ່ນນອນເຮົາກໍຕົບແຂ້ງຕົບຂາເພິ່ນແນວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະຊິນອນງ່າຍຂຶ້ນ. ອູ່ກະຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຍັງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໃນຫ້ອງນີ້ ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນດອກ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສພີ່ນ້ອງ ຕ່າງແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໃຫ້ນາງນອນ ເພາະວ່ານາງນອນແລ້ວນາງດີ້ນ ກະເລີຍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນນອນນີ້. ເພິ່ນນອນລຸກແບບນີ້ ເພິ່ນມັກນອນແນວນີ້ ລຶ້ງນອນແນວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເພື່ອນາງໃບບຸນຊິຫຼັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັບແລ້ວກະສ່ຳແບບຟ້າວເລີຍແຫຼະ. ອ້ນກະຕັ້ງແຕ່ເອົານ້ອງໃບບຸນ 4-5 ມື້ມານີ້ບໍ່ໄດ້ໄປຕະຫຼາດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນແຕ່ອາຫານເກົ່າໆ ກິນແຕ່ອາຫານເດີມໆພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທອດ ອັນນີ້ກະທອດລີ້ນເອົາມາຊອຍໆ ແລ້ວກະມາທອດພີ່ນ້ອງ. ຟ້າວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່ານາງຕື່ນຍັງວ່າບ່າວເຕ້ເພິ່ນເອົາຖ້າພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ບ່າວເຕ້ເພິ່ນບໍ່ຢູ່ ເພິ່ນເຂົ້າສະຫວັນ. ເພິ່ນເຂົ້າສະຫວັນໄປຜູກແຂນ ຜູກແຂນໝູ່.
หมู่ก็เมื่อแหละพี่น้องนางแสงก็เมื่อแล้ว แต่ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้อง เพิ่นมาหลิ้นมาหาก็ซื้อนั่นซื้อนี่ให้อ้นกินพี่น้อง พาอ้นไปเลี้ยงหันเลี้ยงนี่ ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อแสงเด้อ ขอให้เพิ่นร่ำรวยกว่าเก่าเนาะเพิ่นก็ อยู่บ้านมันก็เปิดร้านขายเครื่องพี่น้องนางแสงค่ะ ขอให้ซื้อได้ขายมาให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อแสงเด้อ กินแล้วก็สิไปอาบน้ำพี่น้องอ้นค่ะ <coughs> แต่ละมื้อแม่เพิ่นสิก้อยข้าวไว้ นึ่งข้าวไว้ ตอนเช้า ก่อนจะไปเฮ็ดเวียก มื้อนี้เพิ่นนอนตื่นสายสงสัยนอนดึกบ่จัก ข้าวไปนึ่งข้าวลูกก็บ่ได้ก้อยปะไว้ มาก้อยข้าว กินข้าวแล้วนอนแล้ว สิไปหาอาบน้ำก่อนก็กินแล้วนะพี่น้อง อาบน้ำมาแตะข้าว ไว้ป้อนเพิ่นตอน12โมงเนาะพี่น้องเนาะ ต้มข้าวให้น้องมาแน่พี่น้อง ซักเครื่องแน่ เป็นแม่ลูกอ่อนนี่ไผเว้าบ่ถูกพี่น้องเอ้ย ยากเฮ็ดพี่น้อง รับแล้วก็ เฮ็ดเวียกบุบบับบุบบับบุบบับแล้ว หิวข้าวสวยเหรอ เพื่อสินั่น ต้มข้าวมาแล้วก็นึ่งข้าวพี่น้องคนก็ 2-3 มื้อนี่ก็บ่าวแพนสาวนุกก็มา 2-3 มื้อ ก็มาเล่น อีกทิศหนึ่งก็แม่จีดมาพี่น้อง ว่าจะไปทำงานอยู่ประเทศไทยพี่น้อง มีอยู่งานน่ะ พูนอยู่จังหวัดแพร่บ่จังแพร่บ่ อยู่แพร่บ่พี่น้องมัน ไกลเวลาต่อบัตรต่อเบอร์มันยาก โทรหาสนุกบ่แพนแล้ว ยากต่อบัตรมันไกล บ่ตำแจ่วบ่ตำหยังเลยพี่น้อง รีบกินก็รีบนะครับ น้องไปบุญตื่นพี่น้อง แนวกินกับบ่มีแล้วในตู้ล่ะพี่น้องเอ้ยหมดแล้ว ก็สิไปในตลาดน่ะ ไปเลาะตลาดก็เพิ่งเติบได้เผื่อสิมาพี่น้อง ก็จะให้ปาเต้เอาให้ นี่แบบพี่น้องเอ้ย ทำเพลงกินอันนี้นะอ้นนะ จับน้ำซีอิ๊วเอาเนาะจับน้ำปลาเอา ชอบเพชรใส่ตำ รถก็สิไปอาบน้ำอาบใน แล้วก็สิ แตะข้าวให้ร้านไว้ป้อนข้าวตอนเพลอาบน้ำให้เพิ่นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ถ้าอ้นว่ายังผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้สบายดีพี่น้อง